ป๊าป๊า สิโต ว่าคือเจ้าหญิงแท้
สูงเลยแปดสิบเวอร์
เอาปืดเอา
เห็นบ่
เอา ซื้อไม่ได้ต้อขาบ่
เอออาศัย
ไม่ได้ต้อขาติหอย ป้าสิโต
ขอบคุณชุดสวยๆจากพี่ไง
ชุดชุดปีใหม่บ่ดิเออเออเออสวย เหมือนคุณหญิงเลยลูก
มีปีกแม่ด้วยปีกแม่
เป็นยังบ่ซื้อซื้อตัวยังไงไหมข่อยทำแน่นี่ ข่อยสิใส่งามจะได้สุดจังสิหอยถอดให้กูใส่ซะ <laughs> สวยมากเออเออสวย สวยหลาย งาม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  งามก็ได้งามก็ได้สวยอยู่ เออมันต้องเอาเข่าตรงนั้นล่ะ แม่น่ะเอาเข่าได้อยู่มันเอาเข่าได้อยู่มันเย็บขึ้นได้อยู่
ไม่
มันเย็บขึ้นได้อยู่นั่นล่ะเออนั่นนั่นสวยแล้ววันนี้ เย็บขึ้นแล้วก็สวยสวย เออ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  <laughs> เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าไปถามหาเกิบปะนี่